เสี่ยต่อดอดยื่นกกตลาออกสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์กลับหัวใจไปที่พรรคใหม่กล้าธรรม กลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยย้ายซบกล้าธรรมพรรคนี้กำลังเตรียมตัวเป็นพรรคขนาดใหญ่จากการรวบรวมสมาชิกใหม่และมีเป้าหมายสูงๆที่จะเข้าสู่รัฐสภา เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนข่าวตามมาเป็นอย่างรวดเร็วว่ากลุ่มสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่มีการย้ายซบพรรคกล้าธรรมจำนวนมากจากการที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ทำการลาออกจากพรรคและเป็นการเตรียมตัวเข้าสู่พรรคใหม่ แต่เหตุผลที่ทำให้กลุ่มนี้ต้องการย้ายซบพรรคกล้าธรรมยังเป็นเรื่องที่เป็นลักษณะของการเป็นเสี่ยงกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยที่เป็นส่วนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์จะย้ายไปเข้าสังกัดพรรคกล้าธรรมของรัฐสภาอาวุโสธรรมนัส พรหมเผ่าซึ่งเป็นการเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่รัฐสภาในอนาคตพรรคกล้าธรรมกำลังเตรียมตัวเพื่อเป็นพรรคขนาดใหญ่จากการรวบรวมสมาชิกใหม่และมีเป้าหมายสูงๆที่จะเข้าสู่รัฐสภา นายเฉลิมชัยศรีอ่อนกับกลุ่มสมาชิกที่ตามมาจะเข้ามาร่วมเป็นหุ้นส่วนในพรรคกล้าธรรมทำให้พรรคนี้มีความสามารถในการเข้าสู่รัฐสภามากขึ้นกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ว่าจะได้สมาชิกรัฐสภาในกลุ่ม ยี่สิบ เสียง แต่เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก็ต้องมีการพิจารณาถึงผลกระทบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้มากว่าที่คิดจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้มีการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือเรื่องที่ส่วนใหญ่ของคนไทยไม่คิดถึงหรือไม่เคยพิจารณาถึงก็คือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมักจะมีผลกระทบต่อการเมืองและสังคมอย่างรุนแรง เพียงแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากแต่ยังมีเรื่องราวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการเตรียมตัวของพรรคต่างๆที่อาจจะมีผลกระทบต่อการเมืองในอนาคตที่ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องติดตามอย่างรวดเร็ว คุณคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทยมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตรียมตัวของพรรคกล้าธรรม ขอให้เสียงความคิดเห็นของคุณเป็นเสียงที่ช่วยเพิ่มความเข้าใจในเรื่องนี้ได้มากขึ้น